แม่งเลย
เป็นไงไม่ได้ออกคลิปนานแม่งเอ้ยเลย
อ่ะทอยก่อนเลยครับทอยก่อนได้เลย เฮ้ย
12ครับ
12ตัวเริ่มกู โอเคได้เริ่มก่อนครับ
14
ทิ้งหนึ่งใบ ผ่าน
จั่ว ทิ้งครับอะไร กดเด็กนี่ก่อนเปิด5หยิบออเดอร์
ชี้ไปเรื่อย
เกณฑ์หนึ่งหาออเดอร์
รวยเลยสัตว์ไรแรก
ครบเลยหลายเริ่มตัวเริ่มตัวหนึ่ง เจ็บตัวหนึ่ง
เธอ
ตีเลย
เข้าครับ
เฮ้ยปั๊บ
เข้าครับเข้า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 
ลืม กี่ครับ
เฮ้ยหดไปหดไป เข้าเทนจั่วครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ทิ้งครับ ไลท์สกิลไม่มีหรอกไม่มีบัตเตอร์หรอกสับเลย อ่ะแล้วก็ไลท์ วิงเกากดสกิลแวนเข้าตัวบัส ดีทายบุกได้
จาก
12 ได้
ปล่อยครับปล่อย
โนทิเกอร์
ไม่มีครับ
18 18
เหมือน
ผ่าน
จบทิ้งแผ่นขึ้น
ไอ้นั่นก็ดีเหลือเกินมือ
เปิด5ไม่เจอ หา ไปเลย ตีเลย
ขี้
เข้าครับ
ฮิว
เฮ้ย
เอาไป
ฟอนต์
ผ่านเลย
วัด ตึบตึบตึบ ทิ้ง ไลท์สกิลแวนคัตบาร์ เปิด5คอเกียร์2ต่ำกว่า แล้วก็สับ โอเค อ่ะ18,000
15,000
13,000 2ได้
ให้ตี18
18,000
ปล่อย
ยูพลังข้าง
ไม่บวกอ่ะไม่มีแถวหน้า
ไม่ ขอแค่ในเลนนั้นไม่มีการ์ดอื่น
น่าจะเป็น18,000เลย
ก็เนี่ย 10,000 กับ 8
อ๋อต้องอ๋อก็คือตัวเดียว
พลังใช่พลังนี้
โอเค
โนทิเกอร์
โมทิกไปเลย
ผ่านไม่โปรเทค
ไม่มี จั่ว ทิ้งแผ่นกวิน
โอ้โหเป็นพินจักรพรรดิ
เปิด5
โอ้โห 3 ลายสวยมาก
เหลือจะเชื่อ
ก็บอกอยู่เลยไม่เปลี่ยน <laughs> ลงนี้
บายไปไหน
จวนเอ้ยทิ้งจวนทิ้งจวนหนึ่งทิ้งแผ่นกวิน
โอ้โหสี่ใบครบ
4ใบ โซบันหนึ่งก่อนไปเลยเมเปิล เปิด5หยิบออเดอร์
เหลือจะเชื่อ
เหมือนโกงแต่จริงๆไม่
โกงแหละจริงโกงแหละ
เล่นเล่นมาตั้งแต่บ้าน
เออ
คิดมาแต่บ้านแต่อ่อนยอ
เทคแวนนะทิ้งมือหนึ่ง นี่ไงอ๋อไม่ทิ้งนี่หว่าเปิด
รัฐบาลเปิดตามออเดอร์เปิดตามออเดอร์
โอ้ยคีโม อ่ะที่เหลือไว้ล่าง
โอ้เหลือจะเชื่อ
เสร็จข้างล่างตอนตีก็บวก 5,000
มันบวก 5บวก5,000นี่นะ
โอ้โหฉลาด
ใช้ด้วย ชึบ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 ไม่มีอะไรแล้วแวนซัดเลย ความสวัสดิ์
โอเคครับผม
ไอ้เหี้ยนี่ใช้บอร์ดโคตรเปลืองเลย บอร์ดแม่งเละเทะชิบหาย
เอ้ยอย่าว่าผมบวกหมื่น
เออมึงบอกตอนตีครับ
วันนี้บวกกี่ โอ้
<laughs> อ่ะปล่อยมันครับ
ตั้งไม่ได้เหรอดอครับ เอาข้างเลย
เอาข้างไหน
นี่วันนี้บวกหมื่น โนดิก ที่เดียว
ฮิวพลังยังไม่ขึ้น
โอ้โห
อ๋อซัดข้างก่อน
ยังแสลมยังจะเพิ่มพลังกันจะบ้าตาย
เออ
ตีนี่
ใช่
แป๊บหนึ่ง อ่ะเข้า
โอเคคนนี้ตีบวกอีก10,000บวกขี้ด้วยเป็น33
33
15,000
หมาน
33 2 ชี้
332กิ
23
65 ผ่านเลย
38 เดินจั่วครับ อาเพอ
โอเค
จั่วหนึ่งดูเช็คหลุมหน่อย
ไม่มี
ไม่มี เอาละ คอดัน36
ไปเลยครับ
ฟอนต์หน้า ชิ
โอ้โห
พลัง
ดอแวน
โอ้โหยังจะดอ
โนทิก
ฮิวแวนฮัตบาร์ ทิ้งมือหนึ่งสแตนตาม ได้ลบหนึ่ง
ไม่เท่าไหร่
4 4 6ได้ฟอนต์
46
หนึ่งได้
พีจีล้าน ทิ้งเลย
อึ๊บฮิวไม่ขึ้น
โอ้โห
ไม่ได้
เมื่อกี้ได้ไปสองอ่ะอย่างละสอง
ไม่น่าเชื่อ
โอเคงาน2ทิก
เพอไป18แล้วก็ได้
28ในที่38
38
38ได้ทิกหนึ่ง
เดือนที่แล้วยังแถลงอยากจะตั้งลูกเต๋า
แต่ไม่ใช่
เอาละ มันไปนู่นแล้ว
อ่ะ
<laughs> 45มันบวก 5,000 นะเพอ
45อ่ะนี่ได้ทิกหนึ่ง 48ตัวหนึ่ง
ผ่านเลย
เพอร์โซนา
แป๊บหนึ่งอ่านสิ
ตัวหนึ่ง
ถ้าจะเลือกต้องเลือกตัวนี้ก่อนเลือกตัวอื่นไม่ได้
งั้นก็ไป
ตัวหนึ่งก่อนตัวหนึ่งก่อนตัวหนึ่งที่หนึ่งก่อน
จัว ทิ้งเลย
ที่เจหนึ่งดาว
ไป ตัวบ้านหนึ่ง จุ๊บ เพราะว่าเราไปแล้ว กดเทคแวนนี้ก่อนเลยเขาเอ้ยเทคแวนก่อนความหนึ่ง เปิดซีหยิบหนึ่ง ก็เป็นอย่างนี้ ขึ้น วัดได้กอง มันไม่ใช่ละ ในหลุมมีเปิลปะ
ไม่มี
ไม่มีแล้ว
ทำมีมานานละ
ไม่มีอ่ะเอาเก็บ ผมขอด้วยเก็บไว้
เครียดอยู่เธอหน้าเครียดอยู่
<laughs> ใครเครียด
เฮ้ยพอโดนใบเองก็รู้แล้วเวลาเขาโดนใบรู้สึกยังไง
แย่ไหมล่ะ
เฮ้ยเมเปิลไม่อยู่บนสนามให้วน
31
ที่31 33
ตีคอมโซ มาเลยสุดหล่อ
ยังเสร็จรอ
คนนี้บวกคิ
จะกลายเป็นสวยๆแล้ว
เฮ้ยสุดสวย
เฮ้ยไม่ครับไม่
ไม่เลย
ปล่อยครับปล่อยมันปล่อยมัน
เกียร์เอาข้างเกียร์เอาข้าง
โนทิกโนทิกจ้ะ
หมดทิกเกอร์
โอเคสองคีซัด33
33
13 23 33ถูกแล้ว
33 2ชี้
ใช่ คนนี้33คีเดียว
ปล่อยปล่อยปล่อย
ผ่านเลย
เฮ้ยจั่วเพอดิ ไม่ใช่วะ
อ่ะ
เช็คแป๊บเช็คหลุมแป๊บ ลงมากี่ใบแล้ว ลง สกิล เข้าเปิด3ไม่มี
ไม่น่าเชื่อ
ต้องไว้ต้องเชื่อ อันนี้คือแม่ลุกใช่ปะ
ไม่ลุกไม่ลุก
โอเค
ไม่ได้อะไรเลยเพราะไม่ได้เพอ
พวกเดียวมันไดโอเวอร์มากูฮาเลย
อ่ะ
สาม
13
แล้วมันเครียดได้อยู่
อ๋อถ้ามันออเดอร์อ่ะมิดเลยขอโอเวอร์
ดอคราวนี้
อันนี้ 43
ฟอนต์
โอ้
18
ไม่น่าเชื่อ
แต่ถ้าผมเสร็จไปคนนี้บวกหมดเลยวะ
ก็บอกเหมือน
ใช่ คอนอะ
<laughs>
นี่
30,000
30,000หมายกอด
เฮ้ยซีดอาซีดอาอะไร
โอเวอร์
ผมไม่ได้เพอผ่าน
ก็เดินจั่ว เพอร์โซนะ จั่วหนึ่ง
<laughs> ฝั่งนู้นเพอไม่หยุด
อุ้ยสวยเก็บเลย
ที่เธอหน้าจวบเมเปิลก็ได้ <laughs> ไม่ต้องขอจวบเพอ
อ่ะลงออเดอร์เหมือนเดิมเทคแวนก่อนความหนึ่งเปิด5นะมี5 ใบตอนนี้
ไปครับ
<coughs>
เรื่องปกติกูกดอะไรเสียนะ <laughs>
ไม่ผมไม่นั่นก่อนนะโอเค
อย่างนั้นมีคิวหมื่นมือ
ขึ้นมือ กับใต้กอง
ไม่สับนะ
เข้าโซ
จูจง
ไม่มีครับไงเดี๋ยว กูเก็บเองกับมือ
เพิ่งเสร็จเพิ่งอ๋อเพิ่งเสร็จมันเก็บตัวอื่นได้นะไม่ต้องเก็บ
ไม่เป็นไร ขึ้น <coughs> ไปเลย มือกี่ใบ
มือ7
18
20เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> หน้าตาเหมือนกัน
คอมโซ
เหมือนกันตรงไหนบอกผมด้วย
28เนาะ
ใช่
โอเวอร์
28ครับอ้าย
28เลยเหรอ
28โล
พีจีพีจวย
<laughs>
อ่ะ
คี ข้างนี้โนทิกของคีหมด33ก่อน วันนี้เป็น31 33 41 51 2คีว้าผ่าน
อืม
มีไหม
ไม่มี
โอเค โอ้ยังเสียโอเวอร์เหมือนเดิม
13
เหมือนเดิมครับโอเวอร์คือตาย
ลงหลุมไปละ
อ๋อ
ไปกันเมื่อกี้
ออกไม่เห็น
ฮิวขึ้น
ไม่น่าเชื่อ
พานี่ ดอ
โอ้โห
พานี่
ได้คมกันจัด
อ่า8 28
28ได้ปะ
28
เหลือจะเชื่อ เอ้ยเฮ้ยตายเหรอน้อง
ยัง
โอ้โคตรโชด
21 31
PG
โอเคผ่านครับ
ไม่น่าเชื่อ
ไม่แจมจั่วกูแปะแล้วกูเสียบงัด
เอาไปผัวกูยังตัวอยู่บอดด้วย
บอร์ดไม่อย่างมั่วเลยบอร์ดไม่เละเทะมาก
ไม่ทำไมมันน้องไม่เสร็จวะ
โอ้มั่ว
ไม่บอกไม่มีตัวตีแล้วไง
ก็มันเจ็บก็ขุดได้หรอ
เอ้ย อุ้ย ผมขอโทษ23
โอ้
13ไม่ได้กด
13 13
ไม่13เอง <coughs> ได้
ได้หนึ่ง
ครับ
เอ้ยเอ้ย ไอ้กวางยิ้มแบบนั้นได้ขี้แวนออกข้าง
เอา
ดอสองใบดิ
อ่ะตายซะ
ออแวน
เอาเว้ย
เออผมยืนสี่นะบอกไว้ก่อนโอ้โห
ใช่ คนนี้ ไม่ตกทิกเกอร์ปะ23 2ที
เออแล้วก็5,000
31มีบีจีปะ
ไม่มี ไม่มี
ไม่น่าเชื่อ
เอ้ยเข้าเทเทเดี๋ยวก็จบแล้ว
อุ้ย